ทดส,สอบความหวานของอ้อยหวานจริงๆอ่าโอเคครับสวัสดีครับนะพบกับผมนะัทพงศ์ทองครับ,กบเกษตรพิชลโลกครับมาติดตามแฟนพันธะไล่อ้อยครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวก่อนคณิตสีสายเบกค่ะอาจารย์คณิตสีอาจารย์คณิตส,สีสายเบโอเคอ่ะไรอ้อยที่เราเห็นนี่กี่ไร่ครับ25ไร่25ไร่ปีที่แล้วต่ออะไรตอสองปีนี้ต่อสามอ่า <3. S 1> ต่อสองรอบที่แล้วได้ใส่ปุ๋ยไหมใส่เฉพาะฟทีอ้าวใช้แต่ฟทีใช้ฟทีป่นประมาณสองสามรอบเนี่ยอ่าแล้วได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณสามร้อยกว่ากว่าสามร้อยกว่าตันค่ะสามร้อยกว่าตันใช่ไหมฮะโอ้ oh, oh, ก็ตกไร่ละอา่าไร่ละประมาณสิกว่าตันเนาะค<ะ>อ่าแล้วปีนี้ตอนนี้ตอ่ตอต่อสามแล้วตอวที่สามแล้วนะครับที่<ะ>เราเห็นกําลังยืดยืดกําลังยืดตัวเนี่ยนะค่ะใส่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปบ้างไหมไม่ได้ใส่ปุ๋ยใช้อเฉพาะขี้ไก่นิดหน่อย<ะ>ก็เลยมาพ่นโพธีสองรอบ ใส่ขี้ไก่ไปแล้วต่อสามนี้แล้วก็พ่นโฟทีไปสองรอบสองรอบนะครับตอนนี้หลังจากที่ตัดก็อายุประมาณ4ี่เดือนเข้าห้าเดือนนะครับต่อสามซึ่งดูแล้วความสมบูรณ์อย่างเงี้ยต่อ3ามเนี่ยน่าจะเลี้ยงไปสักกี่ต่อก็คงจะไม่ต่ำกว่าแปดเจ้าถึงแปดต่อเลยนะครับแน่นอนนะก็ฉีดพ่นโฟทีเป็นระยะระยะเรื่อยๆนะครับดูแล้วจะฉีดอีกประมาณกี่ครั้งแบบนี้ ประมาณอีกสองรอบนะเอ่อประมาณอีกสักสองรอบค <ฮะ S 1> นะครับสองรอบกอ็พี่น้องเกษตรกร,กรที่ปลูกอ้อยนะครับรวมแล้วก็ฉีดประมาณสี่ห้าครั้งใช่ไหมฮะค่<ฮ>ะโดยรวมเนาะแต่ว่าที่ท่านเห็นสวยงามอย่างนี้เขียวสวยสดต้นโตเสมอกันสุดยอดมากครับสาหรับต่ออ้อยมีความประทับใจในการใช้โฟทีกับอ้อยอย่างไรบ้างเล่าให้สักนิดนึงรู้สึกจิตเวลาเราคน้นหลังจากค้นเห็นมันมันจะงามเร็วมากอืขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วขึ้นเร็วเขียวครับค<ะ>่ะอืมแล้วปัญหาของอ้อยที่ผ่านมาในช่วงช่วงแรงเนาะมันจะต้องเจอช่วงแรงอ่ะมันเป็นยังไงบ้างช่วงแรงก็ก็ไม่ค่อยเท่าไรหรอกก็ขึ้นยากหน่อยเวลาฝนตกมามันจะเล่งตัวสปีดตัวเลยพืชเดียวเลยอ๋อแต่ตอนเล็กๆตอนหลังตัดตอใหม่ๆเราฉีดไว้ใช่ไหมก็พอมันขึ้นมานิดหน่อยเราก็ฉีดเลยอืมนะครับอ่านะครับ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยครับท่านผู้ชมต้นโตเสมอกันแบบไล่เลี่ยกันดีมากสุดยอดจริงอ่ะขอบคุณมากสําหรับอาจารย์คณิตศรีนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่2แล้วสําหรับการฉีดพ่นเริ่มตั้งแต่ต่อ2ต่อ3าจะเลี้ยงไปถึง8ต่อครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่านะครับนวัตกรรมโฟทิงเราจะช่วยทําให้อ้อยนะครับอ่าซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกอ่าอีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับนะทำให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนนะครับแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันครับสวัสดีครับ 小地方。